ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่ที่ dragon ฮิลครับผม ในบรรยากาศตอน ห้าโมงนะครับ ห้าโมง ห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงเย็น วันนี้มีเมฆนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ เหมือนฝนจะตก นะครับ ก็มาอัปเดตบรรยากาศนะครับ ให้ชมวิวกันนะครับ ดาก้อนฮิล ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวในใจนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อยู่ใกล้วัดผาซ่อนแก้วนะครับ แถวนี้มีรีสอร์ทรายล้อมเยอะ เยอะมากนะครับ เยอะมาก นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแห่งนะครับที่ น่าสนใจนะครับ วิว สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาข้ามไปดูฝั่งนู้น นะครับ ข้ามมาดูฝั่งนี้นะครับ จุดชมวิวนะครับของที่นี่นะครับ dragon ฮิล นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะครับ ตรงนี้สามารถมองเห็น อ่า ทุ่งกังหันลมได้นะครับ โอเค เมฆสวยทีเดียวนะครับ วันนี้ อ่า ตรงหน้านะครับ ที่มองเนี่ย ที่มองเห็นเนี่ย ข้างล่างเนี่ย ก็เป็น รีสอร์ท เต็มไปหมดเลยนะครับ มีที่ให้พักเยอะแยะนะครับ ที่พัก ครับ ตรงนี้ก็วิว ถือว่าอิงเขานะครับ อิงเขา วิวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับ dragon ฮิลครับ วิวสวยทีเดียวนะครับ ผมกล้าการันตีได้นะครับ เพราะว่า มาบ่อยครับ มา มาตรงนี้บ่อยมากนะครับ สองสามวันมานี้นะครับ มาบ่อยนะครับ อืม อัปเดตให้ดูกันนะครับ สำหรับวิว สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ชมทะเลหมอกได้สวยทีเดียวนะครับ กับวิวยามเย็นนะครับ วันนี้ โอ้ สุดยอด ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เลยนะ โอเคครับ วันนี้อัปเดตกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ